ของการดำเนินงานตอนนี้นะคะ ของระดับจังหวัดเราก็ได้เร่งรัดในส่วนของทุกที่นะคะให้มีการ สไลด์ต่อไปค่ะอำเภอสุดท้ายค่ะอำเภอทุ่งยางแดง
คน ที่ที่นั่งมาสองท่านนี่คือท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะเข็มสองตอนนี้ก็คือถ้าเราไปเจอรับที่โรงพยาบาลสายบุรีก็ก็ให้บริการการฉีดหมดนะคะเข็มสามตอนนี้เรายังฉีดน้อยนะคะของจังหวัดนี่คือเราก็สามกลุ่มที่ได้แจ้งเมื่อสักครู่ค่ะในส่วนทางนี้ทางนั้นก็
ครับครับเอาเอาต่อสาย เอาไม่เป็นไรสาธารณสุขไปตรวจสอบนะนะครับเอาตำบลไหนไม่มีนะครับ ครับเชิญครับเชิญ
ในตำบลแหลมโพนนี่จะมีสองรพสต
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าจะอุทธรณ์ให้ว่าตัวเองไม่ถูกต้องข้อมูลเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวก็คุยกันเรื่องวิสุขครับครับครับและอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง เราเปิดต่ออะไรอีกครับอีก
แจ้งมาว่าในส่วนที่รพสตแหลมโพรับผิดชอบนั้นผ่าน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าเวลาเราดูเราก็ดูทั้งภาพรวม
ครับ ไม่เราแบ่งแบ่งให้หน่อยก็สี่ใช่ไหมทีนี้ เออ สิบสี่นิดๆก็ นะครับก็ต่างแล้วแต่นะครับแต่ว่าเรามาคุยกันว่า เดี๋ยวจะให้ไปดำเนินการอย่างไรนะครับ เรื่องของการเร่งรัดการฉีดวัคซีนในบางพื้นที่เนี่ย มันเป็นปัญหาจริงๆของการควบคุมการแพร่ระบาด นะครับโดยเฉพาะสถานประกอบการโรงงานขนาดใหญ่ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่พัน ซึ่งเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่สุดในปัตตานีแล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับทำระบบสาธารณสุขเรา เกิดการระบาดขนาดใหญ่เกิดขึ้นแล้ววัคซีนน้อยเนี่ย ตั้งด่านตำบลเลยนะครับ นะเข้าออกเนี่ยต้องมีใบรับรองการฉีดวัคซีน นะ อันนี้ก็เช่นเดิมก็ไม่รุนแรง นะครับ เหล่านี้เป็นต้น นะครับแต่ว่าถ้าไม่รับวัคซีนนี่ผมขออนุญาตไม่ฟังปัญหานะครับตอนนี้เรารู้แล้วนะปัญหามันคืออะไรรู้กันหมดรู้มานานแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรู้ นะแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงอะไรต่างไม่ยุ่งแล้ว นะครับ